ดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาดูนะคะโหน้องน่ารักมากเลยค่ะไม่ยอมไปไหนเลยค่ะเกาะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ไม่ทำร้ายคนด้วยค่ะอ่ามาดูความน่ารักของน้องกันนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทานข้าวหรือยังจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน่ารักจังเลยนะคะบ๊ายบายดูดูสิคะอันนี้คือเสน่ห์ของหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะทุกคนดูนะคะน้องไม่ยอมไปไหนเลยค่ะเกาะอยู่ตรงนี้ตลอดแล้วก็ไม่ยอมทำร้ายร่างกายไม่ยอมทำอะไรคนด้วยนะคะนี่เรามาดูกันนะคะโอ้โหความน่ารักของน้องนะคะสวัสดีค่ะบรรยากาศดีไหมคะอ่าสวัสดีค่ะเห็นไหมคะสวัสดีค่ะมาดูเรือนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไปอยู่ก่อนนะคะอยู่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปนะคะนี่ค่ะ
ครับข้างๆเรือนะครับมีกาแฟโอวัลตินขนมปังนะครับ
โอ้นี่นะคะก็คือหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ
กาแฟโอวัลตินขนมปังนะครับสั่งเป็นข้าวต้มเลยนะครับ
รับประทานอาหารเช้าขนมปังปิ้งกาแฟข้าวต้มนะคะที่หมู่บ้านไร้แผ่นดิน
ใครจะสั่งข้าวต้มนะครับมาแยกได้นะครับ หมึกอย่างเดียวปลาอย่างเดียวหรือกุ้งอย่างเดียวนะครับ
บ้านไร่แผ่น
หรือสามอย่างครับแจ้งผมได้ครับ
บ้านไร้แผ่นดินโฮมสเตย์นะคะทุกคนดูนะคะบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะบรรยากาศดีมากอากาศยามเช้าๆสดชื่นแจ่มใสนะคะอากาศดีมากๆเลยค่ะแล้วเราก็มาดูเนี่ยนะคะน้องๆที่น่ารักนะคะดูนะไม่ยอมไปไหนมาไหนเลยค่ะอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะเกาะตรงนี้ตลอดเลยนะคะดูนะคะน่ารักมากเลยค่ะโอ้โฮน่ารักจริงๆค่ะอ่าพี่พี่ขอถ่ายอีกสักสามสิบวินาทีนะคะโอ้โฮน่ารักมากเลยค่ะดูนะคะความน่ารักของน้องเขานะคะโอ้โฮอยู่ที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินค่ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่นะคะเราดูบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเรือข้ามฟากจะกลับไปฝั่งอ่าท่าเทียบเรือปลายจันทร์นะคะตรงนี้นะคะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือเป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะโฮมสเตย์นะคะนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านไร้แผ่นดินโฮมสเตย์นะคะ
ภาพนิ่งของวิดีโอนะครับเข้าไปในเฟซนะครับ
เราก็จะเห็น นะคะอ่าเห็นไหม
ค้นหานะครับพิมพ์ว่าบ้านไร้แผ่นดินโฮมสเตย์นะครับ
เราก็มาดูกันนะคะ
จะเจอ
นี่นะคะโอ้โฮยังไม่ไปไหนจ๊ะเอ๋ยังไม่ไปไหนเลยนะคะโอ้โฮยังไม่ไปไหน
โลโก้ของเรานะครับไม่ใช่โลโก้ครับกด รูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะครับ
ยังไม่ไปไหน
ต้องการภาพนิ่งของวิดีโอนะครับ ถ้ามีแฟลชไดรฟ์มีแฮนด์กล้องนะครับ มาขอก๊อปได้ที่เคาน์เตอร์นะครับ
ยังไม่ไปไหนเลยค่ะสวัสดีจ้าโอ้โฮน้องยังไม่ไปไหนเลยอะน่ารักมากเลยค่ะทุกคนดูความน่ารักของน้องนะคะโอ้โฮน่ารักมากเลยค่ะทุกคนดูนะคะ
ครับเชิญด้านข้างเลยนะครับมีกาแฟโอวัลตินขนมปังนะครับบริการอยู่นะครับ ต่อนะครับกล้องไม่เป็นไร
ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ โอ้โห น้องน่ารักมากดูค่ะ ความน่ารักของน้องนะคะอ่า ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ